เราก็ใส่ข้าวคั่วนะแล้วก็ ใส่มะม่วงตักไปทุกคนเอ้ย เอาอะไรมาแลกเราก็ใส่ข้าวคั่วนะแล้วก็ ใส่มะม่วงตักไปทุกคนเอ้ย เอาอะไรมาแลก ทานง่ายอร่อยด้วย ข้าวร้อนๆนะทุกคน เห็นตัวหนอนค่ะบุ้งฝนบุ้งฝนไม่รู้มาได้ยังไง นั่นมีฝนตกค่ะทุกคนเขาก็หนีเนาะหนี ฝนหนีอะไรเขาก็เข้าบ้านแต่ไม่รู้ว่าเข้ามาทำไม ข้าวร้อนๆแล้วก็ ก้อยเห็ดเผ็ดๆ <laughs> ได้กันทุกอย่าง ข้าวร้อนๆนะทุกคน หลนเต้าเจี้ยวของชอบ <laughs> ของชอบของคนแก่ค่ะทุกคน มา เห็นตัวหนอนค่ะบุ้งฝนบุ้งฝนไม่รู้มาได้ยังไง นั่นมีฝนตกค่ะไม่ยอมนะคะ มาจ้ะ ใครยังไม่ทานข้าวนะมาทานกับแม่เมรีนะ ข้าวร้อนๆ เลยทุกคนจ้ะ เห็นตัวหนอนค่ะบุ้งฝนบุ้งฝนไม่รู้มาได้ยังไง นั่นมีฝนตกค่ะข้าวร้อนๆ อุ๋งอุ๋งก็นั่งเฝ้าทุกคน <laughs> อุ๋งกินไม่ได้นะลูก ข้าวร้อนๆอาหารอร่อยอร่อยทุกคน โอ้ โอ้แซ่บ แซ่บเวอร์ค่ะทุกคน มาจ้ะ ใครยังไม่ทานข้าวนะมาทานกับแม่เมรีนะ เห็นตัวหนอนค่ะบุ้งฝนบุ้งฝนไม่รู้มาได้ยังไง นั่นมีฝนตกค่ะ ข้าวร้อนๆแล้วก็ ก้อยเห็ดเผ็ดๆ <laughs> ได้กันทุกอย่าง มาจ้ะ ใครยังไม่ทานข้าวนะมาทานกับแม่เมรีนะ ฝนเขาก็หนีเนาะหนี ฝนหนีอะไรเขาก็เข้าบ้านแต่ไม่รู้ว่าเข้ามาทางไหน เลยทุกคนจ้ะ ข้าวร้อนๆนะทุกคน อุ๋งอุ๋งก็นั่งเฝ้าทุกคน <laughs> อุ๋งกินไม่ได้นะลูกเลยทุกคนจ้า ทานไปด้วยมองไปด้วยนะทุกคนเมื่อกี้เดินเข้าบ้าน โอ้ แซ่บ แซ่บเวอร์ค่ะทุกคน โอ้ แซ่บ แซ่บเวอร์ค่ะทุกคน เราก็ใส่ข้าวคั่วนะแล้วก็ ใส่มะม่วงตักไปทุกคนเอ้ย เอาอะไรมาแลกก็ แปลกใจแปลกใจ <laughs> ฝนเขาก็หนีเนาะ หนี ฝนหนีอะไรเขาก็เข้าบ้านแต่ไม่รู้ว่าเข้ามาทำไม หลนเต้าเจี้ยวของชอบ <laughs> ของชอบของคนแก่ค่ะทุกคน นะไม่ยอมนะคะ แปลกใจแปลกใจ อุ๋งอุ๋งก็นั่งเฝ้าทุกคน <laughs> อุ๋งกินไม่ได้นะลูกเลยทุกคนจ้า ข้าวร้อนๆแล้วก็ ก้อยเห็ดเผ็ดๆ <laughs> ได้กันทุกอย่างคนเขาก็หนีเนาะ หนี ฝนหนีอะไรเขาก็